สวัสดีครับ มาดูวิธีการหาความสูง นะครับ เช่นโจทย์แบบนี้นะครับ ให้รูปพีระมิดสี่เหลี่ยม มาเป็นฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วก็บอกสูงตรงมา จะหาสูงเอียงตรงนี้ยังไง สูงเอียงนี้ เส้นสีแดงๆเนี่ยนะครับ ชมพูชมพูตึกๆเนื่องจากเราทราบสูงตรง เราก็ลากสูงตรงลงมานะครับ มาตั้งฉากกับฐาน ลากจากจุดตรงกลางครับ ไปที่สูงเอียงเราก็ลากได้ออกมาเป็นแบบนี้ตึกๆมันก็จะเกิดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นนะครับ มุมฉากอยู่ตรงนี้ เนื่องจากเราทราบฐานตรงนี้ 8 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมีความยาว4ครับ ตรงนี้ 10ใช่ไหมครับ นี่คือ 10 ตรงนี้ 10 ตรงนี้ 4 เราต้องการด้านนี้เราก็ใช้ทฤษฎีของพีทาโกรัสมาหาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้าน c ไปก่อนนะครับ ก็จะได้ c กำลัง2เท่ากับ 4กำลัง2บวก 10กำลัง2นะครับ4กำลัง2บวก10กำลัง2ก็ได้ เท่าไหร่16บวก100เท่ากับ116เท่ากับ4กำลัง2ต้องการหา c เดียวก็ถอด square root สองข้างครับ กำลัง2กับ c ก็ได้เท่ากับ c นะครับ เพราะฉะนั้น c ก็เท่ากับ square root 116นะครับนี้ถอดไม่ออกก็ติดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นความยาวตรงนี้ก็คือ root 116 หน่วยนะครับ ทีนี้ลองมาหา สันบ้าง สัน ใช้สีเขียวนะครับ เอาสีชมพูแล้วกัน สันเนี่ยยาวเท่ากันทั้งหมดนะครับ เท่ากัน ทุกสันนะครับ เพราะฉะนั้นหาอันเดียวก็พอนะครับ หาสัน จะหาสันด้านนี้ชื่อม่วงๆนี่ครับ เนื่องจากทราบสูงตรงนะครับ เราก็ลากสูงตรงมาที่มุมของฐาน นะครับ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะครับ สีม่วงชื่อ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เราทราบตรงนี้แล้ว10เราต้องการหาความยาวของสามเหลี่ยมนี้ เราก็ต้องทราบด้านนี้ด้วยนะครับ ด้านนี้เราต้องทราบด้วย เราก็ต้องหาก่อน ตอนนี้ก็ ซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบตรงนี้ เราก็ต้องไปหาจากรูปอื่นมาช่วยนะครับ ก็ ลาก เส้น แบ่งครึ่งฐานตรงนี้นะครับ ให้ ไปหาตรงกลางของฐาน ลากมาเลยตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ก็จะเกิดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นอีกรูปหนึ่งสีเหลืองๆนี่นะครับ มุมฉากอยู่ตรงนี้นะครับ มุมฉากอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราทราบแล้วว่า ตรงนี้ครึ่งหนึ่งของ8เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็4นะครับ ตรงนี้ก็12 10อ๋อไม่ใช่12คือทั้งหมด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แค่6นะครับ ตรงนี้6ครับ เราอยากหาด้านที่เหลือตรงนี้ ก็คือ เป็นด้าน c นะครับ c เท่ากับ4กำลัง2บวก6กำลัง2ก็ได้16บวก36ก็เท่ากับ4กำลัง2นะครับ4กำลัง2ก็เท่ากับ52เพราะฉะนั้น c เดียวก็คือ root 52นะครับ คือสอดรากสองข้างนะครับ ก็ได้ตรงนี้คือ root 52ออกมานะครับ ทีนี้กลับไปที่รูปสีม่วงเราทราบด้านนี้แล้วคือ root 52ด้านบนก็ทราบแล้วคือ10แนวตั้งนี้นะครับคือ10เราก็เข้าไปแทนสูตรเลย c อีก c กำลัง2เท่ากับนี่ก็จะเป็น root 52กำลัง2บวก10กำลัง2นะครับ นี่คือ10เท่ากับ root 52กำลัง2ก็คือ52เฉยๆนะครับ บวก10กำลัง2ก็คือ100บวกกันก็จะเป็น152นี่คือ c กำลัง2นะครับ ถ้า c เดียวก็ c เฉยๆก็ square root ใส่ square root เข้าไปสองข้างนะครับนี่ก็จะหมดไปเหลือแต่ c นี่ก็จะเป็น root 152นะครับก็จะได้ c เท่ากับ root 152ออกมาเป็นสันนะครับนี่คือสันสีม่วงนี้ ก็สันก็จะยาวเท่ากันทั้งหมดนะครับ ถ้าเราต้องการความสูงเอียงของด้านหน้ากับด้านหลังก็ต้องหาใหม่อีกนะครับ จะลองหาดูเลยแล้วกันนะครับ ลองตามมาดีๆนะครับเพราะว่ารูปอาจจะมีเส้นเยอะหน่อย จากยอดลงมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ เส้นนี้ ผมใช้ อันนี้ เราก็จะมีสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ยาว6นี่ยาว6นี่ข้างบนนี้ความสูงยาว10เราต้องการหาด้านตรงนี้ก็คือ c กำลัง2เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับเท่ากับ6กำลัง2บวก10กำลัง2ก็เท่ากับ36บวก100 c กำลัง2ครับ c กำลัง2ก็เท่ากับ136ถ้า c เดียวก็รูท136ครับนี่ก็เป็นความยาวของ สูงเอียงข้างนี้นะครับสูงเอียงข้างนี้คือรูท116นะครับ ก็เป็นการหาส่วนต่างๆของรูปพีระมิดนะครับ โดยใช้ทฤษฎีของพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะครับ โอเคสวัสดีครับ